โอ้ครับสวัสดีครับ มากลับมาพ้อกันแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักสาบ มาเบิ่งผักสาบนี่ผักสาบเป็นนั่น โป่งยอดเลยเด้อครับ นี่ อันนี้คือยอดผักสาบเด้อครับ กลับมาฮอดฤดูกาลเก็บผักสาบอีกแล้วพี่อีกซุ้มหนึ่งครับมาฟังเบิ่งครับพี่ อีกยอดหนึ่ง ผักสาบเริ่มโป่งแล้วเด้อครับบ้านพี่น้องเอิ้นผักอิหยังแต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นผักอีนูนเนาะเพิ่นเอิ้นผักอีนูน เลย นี่ เพิ่นเริ่มโป่งใบแล้วครับ นี่ ตัด ตรงยาวๆได้เลยนะครับเพราะว่าใบเพิ่นก็ยังอ่อนๆอยู่ กินได้ครับ เอาไปลวก นี่แล้วก็ม้วนๆเข้าจั่งซี้ ได้แล้วครับพูนทางพูน อุ๊ยบ่แม่น อ๋อนี่เด้นี่เด้ อันนี้ก็อีกสองยอดครับ นี่ นี่ซุ้มหนึ่งเดี๋ยว ดึงลงไปให้เบิ่งครับ โอ้กำลังโป่งกันงามไหม กำลังโป่งงามๆเลยครับ นี่ อันนี้คือยอด เพิ่น แล้วก็ตัดออกทีเลยครับ โอ้หมานหมานหมาน มื้อนี้มาเก็บผักให้พี่น้องเบิ่งหมานหมานหมาน ไป ผักสาบครับไปยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาหาของป่ามาหาผักสาบ สิหมานบ่สิได้เพิ่มเติมบ่อันนี้จุดแรกครับอันนี้แค่จุดแรกเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับเทิงๆพุ่นเทิงๆหมองเคยหาครับไปอันนี้สิเป็นหน่วยของผักสาบมันครับ นี่ได้อันนี้อ่อนๆครับอันนี้หน่วยอ่อนเนาะ เด็ดเอาเบิดโคนเลยครับเอาไปต้มครับเอาไปต้มแต่ว่ามันสิมีซุ้มหน่วยแก่อยู่ครับนี่อันนี้ เทิงๆนี่ครับอันนี้จะเป็นดอกเป็นควนดอกครับโอ้พูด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 เต็มเลยครับคุณสูงๆคุณพี่น้องเห็นบ่ เต็มหนึ่งคุณครับ แก่คุณครับ แต่ว่าซุ้มนั้นมันสิแก่แล้วครับซุ้มนั้นเขาก็เลือกเอาแต่อ่อนๆนะครับเลือกเอาแต่อ่อนๆเลย พี่น้องคือจำจุดนี้ได้อยู่นะครับเคยมาเก็บอยู่ จุดนี้3ยอดครับ เพิ่มแล้วครับ3ยอดงามๆเลย งามครับ แต่ว่าช่วงนี้มันกำลังเป็นยอดนะครับกำลังแตกยอดไหมบ่ทันได้ โป่งใบเนาะ ได้อีก3ยอด แต่พอดีแบบเคี่ยวแบบเวลาหยำมันสิกรุบๆครับหยำกรุบๆแซ่บดีข้างใน ได้เต็ม หลายแล้ว เอาไปดองก็ได้ด้วยครับผักนี้ ลำอีหลอกลำนี่ สูงเลยครับ อ๋อ ลำอีหลอกเริ่มโป่งแล้ว ได้แล้ว มันหมานครับ โอ้ ได้ตื่มกันอยู่ ทั้งลำอีหลอก ทั้งอัน อิหยังก็ ทั้งผักสาบครับ ตื่มกันเลย เอาอยู่ มันหมาน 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 ผลงานมื้อนี้ครับ ได้ผักสาบและก็ลำอีหลอกสองสามลำเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับ สู้แดดบ่ไหวครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แดดฮ้อนแฮง เดี๋ยวถ้าฝนตก เดี๋ยวมันสิมีของป่าออกมาหลายๆดอกครับ จั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เล็กๆน้อยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ